สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่าย กาญจนบุรีนะครับ ถ่ายน้ำตกนะครับ ที่กาญจนบุรีครับ บรรยากาศก็ คนก็เล่นน้ำตกไปอย่างสนุกสนานครับผม แล้วก็ขึ้นมาถ่ายบนห้องน้ำนะครับ เพราะข้างล่างคนเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆครับ ก็มาถ่าย ถ่ายน้ำตกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ข้างบนก็จะมีหัวรถจักร นะครับ รถจักร เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนไปถ่าย รถไฟ รถจักรกันครับ วิวข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ วิวที่นี่ก็ดีมากครับ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอไปถ่ายหัวจักรดีเซลข้างบนกันเลยนะครับ ก็มาดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ก็มีน้องหมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศข้างล่างครับ ลมเย็นๆนะครับผม ลมเย็นๆนะครับ ก็มีเด็กเล่นน้ำกัน เยอะอยู่นะครับ ข้างบนเดี๋ยวเราก็ลองไปถ่ายข้างบนกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวต่อไปผมก็จะตัดไปข้างบนเลยนะครับ จะเป็นยังไงข้างบน รอดูกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศ น้ำตกนะครับ ก็เป็นสะพานทางยาวครับ วันนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนนะครับ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศกันต่อเลยนะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นทางไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ข้างล่างก็มีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยว ผมก็จะ ไปถ่ายหัวรถจักรนะครับ ก็ ค่อยไปถ่ายหัวรถจักรนะครับ เดี๋ยวเราก็ ตัดคลิปไปชมบรรยากาศกันต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปถ่ายรถหัวจักรกันนะครับ ว่าข้างบนมันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับทางที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็สะพานชำรุดนะครับ น่าจะมีคนเดินมากเกินไป ก็ไม่แน่ครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นที่เล่นน้ำตกนะครับ ก็มีคนหลายคน มาเล่นน้ำตกนะครับ จุดนี้ก็เป็นข้างบน ที่มีพี่ๆน้องๆมาเล่นน้ำตกกันนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็พาชมหัวจักรนะครับ รถหัวจักรก็อยู่นู่นนะครับ ก็ เป็นทางลาดชันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ตัดลำดับได้นะครับ ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นป้าย ห้ามขีดเขียนบริเวณต้นไม้นะ เป็นไม้ไผ่เปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ข้างล่างก็สูงๆครับ มีหลายตำแหน่งที่สามารถตกไปแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะเดิน ตัดไปตอนขึ้นรถจักรเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นหัวจักรครับ เจ็ดศูนย์สองนะครับ ก็คันใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวเราก็ลองขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ ทางขึ้นก็ ไม่ยากอะไรมากนะครับ ขบวนนำ เป็นขบวนทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้ใช้แล้วน่าจะเก่า ไปดูข้างในกันครับ นี่ก็เป็นข้างบนรถจักรนะครับ ก็เสียวมากๆครับ ทางขึ้นก็ขึ้นยากอยู่นะครับ ก็มีที่ใส่ไม้นะครับ
มีที่นั่งละ
มีที่นั่งครับอันนี้ก็เป็นน้องๆ เอฟ ซี ผมนะครับ
ขึ้นมาได้ครับ
มีที่กดบีดครับผม แล้วก็เป็นสับคันเร่งให้รถไฟไปนะครับ ตรงโน้นครับ ก็เป็นทางที่ อันตรายนะครับ
บีบแต่ก่อน
อ่าน้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นหลังครับ
ทำไมทำไม เอส เอ็น อาร์ เอส เอ็น อาร์
โอ้โห คือทางแบบ นี่ครับ เป็นรถดีเซลหัวจักรนะครับ ไอ้น้ำเราจะบอกให้ <sighs> มีประตูออกไปข้างนอกครับ
จะเบรกยัง
เบรกครับ ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกท่าน